เอาครับ บัดนี้กำลังสิหว่านแหนะครับ บัดนี้เด้อ
ไปสิโดดตามน้ำเจ้าเลยบัด
ปลาน้อย ปลาน้อย
เอาอีหลีเด้อ
แห้งน่ะ แต่ก็คุยนี่
น้องนาย ไอ้ทับตัวเนี้ย ปาดเบอร์ ปลาน้อย สามสั้นไม่อย่างนั้น สามสั้นไหม
เอาพ่อวุฒิจัดการ
ไอ้ออกทีวี ฮอดนอกพุ่น
ไอ้ทอดสดอีกต่างหาก
ทงเฮาเอฟพุ่นเนาะ
เดี๋ยวมันนะ
โอ้ย
เดี๋ยวคนมือนะ
เฮ้ย ส่งหูด้วยมันมาได้เสียงมาจุ๊บ
หว่านแหยังครับ แหจักศอกกัน
โอ้ ศอกคุยกัน ของพ่ออ้วน
คุยเก้าศอกเลย
ปาน คำว่าศอกนั่นไม่ตัว ไอ้ว่าศอกนั่นมันตัวเสียได้เก้าศอก เอ้ยต้น พอ 3 โลวะเนี่ย ไอ้สามเนี่ย ลูกมันไม่พอ 3 โลวะ
บ่ พอดี พอดี
พอดี
ลูกบ่หนักบ่
บ่
เกี่ยวกันเนาะ
คือมันมาอย่างมันบ่ทัน
โอ้ย เนี่ย วันมา
หลายลูกตัวเลย
จบเกียร์เด้อ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอ้า
ไม่
มันป้อนไปเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เอา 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 เอา
ให้ปล่อยไปอันนั้น เครื่องซักผ้ามันไปเสีย 600 ซะเนาะ จมขึ้นรถเหรอ
ไล่ป่ามาเป็นหยังไงครับ ไล่ป่ามานะ
ผมมักหม่องเดียว
ไปไล่ป่ามา มาฟังพี่ลวด ไล่มาลวด
คนบ่ผิดว่าซั่น
พุ่นไล่ฟังพุ่นมา
บ่คิดว่าสิคบกูจะเป็นพ่อว่ามันนอนมันได้ละขาดกินเฮียน
โอ้ แต่เฮียนเกลียดแล้ว
น้ำบ่ค่อยเลิกเด้อครับ น้ำบ่เพียงพอดอก
บ่แม่นขึ้นไปทางพุ่นนะ
ไปแม่ไรนะ
13 ศอกเฮาหว่านออก
หว่านไหวบ่นี่
แต่ว่าไล่ตีนให้มันออกอย่างเดียว ก็ไล่ตีนออกเกลี้ยงนี่ บ่มีเหลือ 14 ศอกก็หว่านออก ย่านแต่มันใหญ่ ย่านแต่มันเป็นของของมัน หลายอย่าง มันหว่านบ่ออกเด้
ครับ
เขาต้องไล่ตีนออกแล้วก็ไล่ตีนออก
เวลาพอกลางไว้
ครับ
เดี๋ยวเงียบไปก่อน เงียบไปก่อน นั่นน่ะ
นะครับ ติดตามเพิ่น ติดตามเบิ่งมันสิหว่านได้บ่ <laughs> ติดตามเบิ่งพ่อลาวสิหว่านได้บ่
เออ แล้วเขาตายดอก
บางหันน่ะคือถามหากันอยู่เด้อ
อ๋อ เอา จวด ทันบ่ บ่ทันซ้ำ เอา อย่ามันตกน้ำก่อนอยู่
ขึ้นไหม ขึ้นไหม ใจเย็น เวลาฮอดบ่ายโมงเนาะ
เอาหน้าที่แล้วบัด
หมาดำ
นะ มื้อนี้มันก็มีเสียงเพลงแหน่นะครับ มันเป็นงานบุญครับ อ้าว ผู้คนมาทางพี้เด้อ ปลากะบ่อนทางพุ้นละบาดนี้ พุ้น ทางพุ้น มันต้องอัน อยู่คนละฝั่งว่าเหรอ ครับ บ่บ่อนตัวใหญ่ดอกนี่ตัวนี้ บ่อนปลาตัวน้อยดอก น่ากลัวปลาสิบ่อนนะครับเนาะ ติดตามครับ ติดตาม ติดตามไป ติดตามครับ ติดตาม
ไอ้ว่าคือว่าหูจักเองว่าเขามาทางผิดประวัติ
เงียบแต่ละบานบ่บ่อนซ้ำ มาตีน้ำไล่กันมาโลด
มันหายเห็นตัวเห็นว่าตัวมีแหวว่ะ
ติดบ่ครับ ติดบ่
ได้ไหม ได้ไหม
มันมีบ่ดอกนี่ นะครับ พี่น้องลุ้นกัน ว่าจะได้บ่ ติดตามครับ ติดตามพี่น้อง พุ่นครับ ทางพุ่นเพิ่นก็หว่านอีกแหหนึ่งครับ ทางพุ่นกำลังสิลงครับนี่
ไปอุด
เอา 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 เอา
ลงมาน้องข่อย
เอาจั่งไหนครับ
มา มา มา
เป็นไง ตัวใหญ่บ่
ใหญ่เลย
โอ้ เอาตัวใหญ่เลยบัด เอา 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 ลุ้น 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 โอ้ เพิ่นว่ามาทางพี้ก่อน มาตัวใหญ่อยู่
แล้ว
ตัวใหญ่อยู่
ตัวเดียวนั่นน่ะพอเลย เอาเลย ตุ่มขึ้นคือยัง
ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่
มาเอาสิ ไปอุด
เอามาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ ตัวใหญ่ครับนี่ โลกว่าอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะไปหนีก่อน
เป็นแล้ว
ครับ พูดนะครับ ตัวใหญ่
ตัวนี้บ่ทัน
มันออกแล้วค่อยสิปิ้น เดี๋ยวค่อยสิปิ้นแฮนนะ เออ ถ้ายังออกเท่ากัน เออ ยังใหญ่ๆ มัน
ออกไปครับ มีสองข้าง
นั่นละ
ตัด เอาส่ำใดก็ได้
ตัดออกเลย
เอาส่ำใดก็ได้เห็นปะ
ตัดในๆ เลย
ตัดจ้ำๆ เลยครับ มันสิปักเข้าคือเก่าเลย
โอ้ย ตีเข้าป่าเด้อเว้ย
อีกข้างหนึ่งกัน แข็ง แข็งเนี่ยตัวนี้ก็เลย
ไหว
บ่ออก บ่ได้
ระดับนี้แล้ว ลองเบิ่งสันตัว
มันเสียบลงเดียวอะ เจ้าป่วยปีคนเดียว
ไปหาหมอโลดบัดนี้ <laughs> ไปหาหมอเลย
รักษาก็บ่ได้
เขาเลิกอยู่แล้ว มันบ่แม่นนั่นอ่อนๆ เนาะ มันแข็งกระดอ
เดี๋ยวลองดู ได้ปะซ้ำ ได้อยู่ ต้องใส่คีมตัดไอ้สายเมียนเบอร์ 25 พุ่นเนาะ ตัวใหญ่กว่านี้ ตัวเดียวเลย
นะ โอ้ ผู้ใดนะ <laughs> ปลาดุกครับ ปลาดุก
อ้าว ครับผม
2 โลกว่าพุ่นละครับนี่ผมว่า
สองกว่า สองกว่า จังได๋ก็สองกว่า
เออ เป็นไงผู้ทางพุ่นนี่ เป็นตาได้บ่นั่น <laughs> ลมแฮงกว่าบ่เตี้ย ปลาขาวปลาบึกครับ
ปลาขาวครับ
แต่ว่าตัวหลายโลเด้มีตัวใหญ่นะครับเป็นมื้อเช้านี่
เป็นปลาขาวมันปลาบึกปลาบึกตัวกลมปลาขาวตัวแบน
มื้อเช้าเพิ่นได้เด้มื้อเช้ามาก่อนหมู่
แบบนี้นะ
ปลาขาวคือกันกับปลาเทียม
นี่บ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หาหมอดูว่าไอ้บ่เห็น